ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้เฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย ดี เอส แอล และ อี จี ซี จี ใส่ใจตัวเองแม้ทำงานหนักด้วยการทานอาหารหลากหลายครบ ห้า หมู่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้าเฟอร์เมนเต้มีวิตามิน บี หนึ่ง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ วิตามิน บี สอง ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามระบบประสาท ออกกำลังกายทุกวัน ดีทุกวันเฟอร์เมนเต้คัดสรรส่วนประกอบจากธรรมชาติเฟอร์เมนเต้รสชาติดีมีประโยชน์เฟอร์เมนเต้หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำหรือค้นหาคำว่าเฟอร์เมนเต้
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร หอมละมุน ดื่มง่าย ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ News from Home กับดิฉันศิริบูรณ์ ณัฐพันธ์นะคะต้อนรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางช่อง YouTube ช่วยคิดช่วยทำรวมถึงท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าวด้วยค่ะ ทุกวันอังคารกับวันศุกร์เราจะออกอากาศทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ ส่วนวันจันทร์วันพุธวันพฤหัสบดีเนี่ยเราจะออกเฉพาะทางช่อง วิทยุนะคะทางสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าวเท่านั้น วันนี้เราก็จะกลับมาคุยกันกับหนังสือฉบับเล่มใหม่ล่าสุดที่อาจารย์ดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อที่ปรึกษากลุ่มการเงินเกียรตินาคินภัทรอาจารย์ได้รวบรวมข้อมูลงานวิจัยใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพกันมาเป็นเวลาเป็นเป็นปีเนาะอาจารย์นะคะ น่าจะปีกว่าเนาะที่จะออกมาเล่มเล่มเล่มที่สามเล่มปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะมาสรุปให้เราฟัง เนื่องจากว่ายังไม่ได้มีการวางจำหน่ายโดยทั่วไปนะคะแต่พวกเราในฐานะแฟนรายการของอาจารย์เนี่ยที่ผ่านทางรายการ News from Home เนี่ยอาจารย์จะมาย่อยให้เราฟังก่อนส่วนรายละเอียดก็ไปติดตามหาซื้อตามแผงหนังสือกันได้นะคะตอนนี้อาจารย์อยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งหนังสืออาจารย์ชื่อว่า
Live Strong Live Long นะครับ
Live Strong อยู่อย่างแข็งแรงแล้วก็ Live Long ก็อยู่แบบอายุยืนยาวนะมีอะไรต้องปฏิบัติกันบ้างฟังไม่ทันชมไม่ทันชมย้อนหลังกันละกันเดี๋ยวจะเสียเวลาถ้าไปทบทวนเดี๋ยวอาจารย์จะสรุปสั้นๆอีกสักหน่อยไหมคะอาจารย์
อ๋อเอออย่างนี้ครับเร็วๆหนึ่งคือออกกำลังกายสองเนี่ยคนที่อายุยืนเนี่ยเขาจะต้องดูแลระบบภูมิคุ้มกันและระบบเอ่อย่อยอาหารนะครับระบบการเอ่อการดูแลเรื่อง เอ่อเรื่องเมตาบอลิซึมการเผาผลาญ อันอันที่สามคือไอ้ที่เผาผลาญที่ว่าเนี่ยคืออะไรห้าข้อนะครับอันที่สี่นี่ก็คือ เริ่มต้นเลยอย่าเป็นเบาหวานแล้วข้อที่ห้าเนี่ยก็ตอนแก่ก็ระวังเรื่องความเปราะบางเพราะว่าเวลาอายุมากๆขึ้นแล้วเนี่ยเราจะเปราะบางจริงๆคนจะล้มคนแก่จะกลัวล้มแล้วจะล้มแล้วจะล้มแล้วอันตรายกับสุขภาพอย่างมากนะครับแต่แต่ว่าในหนังสือเนี่ยอยากจะคุยในรายละเอียดเลยให้เห็นให้เห็นภาพในรายละเอียดทุกอย่างเลยคือเรียนตรงๆว่าหนังสือเล่มนี้ผมเขียนขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เขียนขึ้นมาเพราะว่าตัวเองมีคำถาม เยอะแยะ
ค่ะ
แล้วหาหนังสือที่ตอบคำถามนี้ไม่ได้ ก็เลยต้องไปเขียนหนังสือตอบคำถามตัวเอง จนจนผมคิดว่าตอนนี้ค่อนข้างจะเข้าที่ตอบคำถามตัวเองได้ได้ทั้งหมดเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
โอเคเออหนังสือเล่มนี้ตอนเริ่มต้นเนี่ยผมเริ่มต้นตรงนี้ก่อนเลยผมบอกโอเค เราแก่ตัวเลยคิดว่าต้องระวังตัวอย่าไปออกกำลังกายมากระวังโน่นระวังนี่ผมเลยยกตัวอย่างคนสามคน ทันตแพทย์ชาลส์อิกสเตอร์นะครับตายไปแล้วอายุเอ่อเก้าสิบเจ็ดปีตอนที่เสียชีวิตปีสองพันสิบเจ็ดเขาเริ่มเพาะกายอายุแปดสิบเจ็ดปี
เพาะกายเลย
เริ่มเพาะกายเริ่มยกน้ำหนักนะครับเพราะว่าเขารู้ว่าโอเค เวลาร่างกายคนเราเนี่ยตอนอายุแปดสิบห้าเนี่ย เอ่อกล้ามเนื้อจะหายไปกำลังวังชาจะหายไปครึ่งหนึ่ง เทียบกับตอนหนุ่มๆเพาะกายเลยเสร็จแล้วไม่พอแกก็
ค่ะ
ไปวิ่งจนกระทั่งเป็นแชมเปี้ยนนะวิ่งร้อยเมตรสองร้อยเมตรและสี่ร้อยเมตรสำหรับคนอายุเก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยปี
ค่ะ
แปลว่าการออกกำลังกายไม่มีคำว่าช้าเกินไปในการจะเริ่ม
อื
ครับ
ม
คนที่สองยิ่งกว่าคนนี้อีกชื่อฮิโรมุอินาดะคนญี่ปุ่นปัจจุบันอายุเก้าสิบสองปีแต่ตอนอายุแปดสิบสองปีเขา เอ่อเข้าแข่ง Iron Man ฮาวาย Iron Man Triathlon ไตรกีฬา Iron Man ของฮาวาย
ค่ะ
อันนั้นอายุแปดสิบหกปีนะครับเห็นบอกว่าแกจะพยายามอยากจะลงอีกสักครั้งหนึ่ง ปีนี้ปีหน้าอายุเก้าสิบสอง เก้าสิบสามนี่แหละ ไทรแอธลอนใช้เวลาแกใช้เวลาสิบเจ็ดชั่วโมง สิบเจ็ดชั่วโมงว่ายน้ำ สามจุดแปด กิโลวิ่งมาราธอนสี่สิบสองกิโลและขี่จักรยานอีกหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลใช้เวลาทั้งหมดสิบเจ็ดชั่วโมง
โอ้ โอ้
โอเค คนนี้เริ่มหัดว่ายน้ำอายุหกสิบปี
โอ้
แต่ตอนนี้ว่ายได้ สามจุดแปด กิโล นะครับคือผมให้ดูว่ามนุษย์เราอย่าไปนึกนะว่า มันทำไม่ได้ถ้าจะทำสักอย่าง
เออ แต่
เราไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นเราไปแค่หนึ่งในสิบของของสองท่านนี่เลยคนที่สามผู้หญิงเชอรี่กรันเฟล
เยอะ
อายุแปดสิบปีนะครับเริ่มแข่งไทรแอธลอนครั้งแรกปีหนึ่งเก้าเก้าสองอายุสี่สิบแปดปี
โอ้
แข่งไทรแอธลอนไตรกีฬามาแล้วสิบสี่ครั้ง
เหรอคะ
ไอ้ไทรแอธลอนที่ว่าเนี่ยคือว่ายน้ำเกือบสี่โลจะขี่จักรยานร้อยแปดสิบโลแล้วก็วิ่งสี่สิบสองโลในวันเดียวกันเนี่ย
อือฮะ
ทำมาแล้วสิบสี่ครั้งฉะนั้นผมมองตรงตัวเองรู้เลยว่าไม่มีข้อแก้ตัวที่บอกว่าอมออกกำลังกายไม่ได้แล้วอายุมากแล้วไม่ต้องมาไม่ต้องมาอ้างกับผม
อ่าฮะอ่าฮะ
โอเค นี่คือบทนำ บทต่อมาก็คือ ผมกลับไปดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายมนุษย์เราเนี่ยอยู่ในภาวะอดอยากมามนุษย์เราที่เรียกว่าโฮโมเซเปียนเนี่ยอยู่มา สองแสนห้าหมื่น ปี ถ้าจะดูบรรพบุรุษยาวไปตั้งแต่สมัยโฮโมนิดเลยคือมนุษย์ที่เดินเดินด้วยสองขาเนี่ยก็ประมาณหกล้านปีมาแล้วใช่ไหม
อืม
ไล่มาถึงแต่ว่าโฮโมเซเปียนมนุษย์ปัจจุบันเราเนี่ย สองแสนห้าหมื่นปีในช่วงหกล้านถึงสองแสนห้าหมื่นปีเนี่ยเป็นช่วงที่อยู่อย่างอดอยากตลอดเวลา
อือฮะ
ยีนมันพัฒนามาเพื่อที่จะอยู่กับความอดอยากยีนเราเนี่ย นะครับยีนมนุษย์เราเนี่ยอดอยากเนี่ยร่างกายไม่กลัวเพราะว่า adapt มาเป็นเป็นล้านปี
อืม
นี่ปัญหาคือในช่วงแค่ประมาณห้าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยโลกเราเป็นโลกที่อุดมสมบูรณ์จนเรากินเกินความจำเป็นร่างกายมนุษย์เราเนี่ยไม่ได้ adapt adapt ตัวมาเพื่อ เผชิญกับการกินเกิน
อืม
เผชิญกับการกินขาดได้แต่กินเกินเนี่ยร่างกายไปไม่ถูก นะครับเราถึงมีปัญหาปัจจุบันมากมายผมคิดว่าก็เลยเขียนเล่าให้ฟังว่าระบบมันเป็นอย่างนี้นะครับ
อืม อืม ค่ะ
ฉะนั้น และในขณะเดียวกันเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราออกกำลังกายมาโดยตลอด เอ่องานวิจัยของเผ่าฮัตซาที่แทนซาเนียคนเผ่าฮัตซาซึ่งเป็นคนดำรงชีวิตแบบคนดึกดึกดำบรรพ์สมัยเก่าเนี่ยผู้ชายเดินวันละสิบห้ากิโลผู้หญิงเดินละวันละแปดถึงสิบโล
อ่าสมัยก่อนมีระบบ
วัน ใช่ทุกวัน
ขนส่ง
ทุกวันนะครับเอ่อผู้หญิงแม้จะอายุเจ็ดสิบก็ยังเดิน อายุเจ็ดสิบนี่ยังเดินแปดโลสิบโลเฉยเลยแล้วยังแบกของด้วย
ค่ะ ให้เดินก็ไม่รู้จะไปกันยังไง <laughs> ใช่
ให้เห็นภาพว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นยังไงแต่ปัจจุบันมนุษย์ปัจจุบันเนี่ยพวกเราเนี่ยเดินวันละสามโลนะครับวันละแค่สามโลเพราะฉะนั้นเราเนี่ยผิดเราเราเนี่ย ใช้ชีวิตไม่ตรงกับยีนของเราเลย ไม่ตรงกับยีนของเราเลยคราวนี้โอเคกลับมาให้ดูเร็วๆว่าไอ้ยีนของเราเนี่ยมัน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 ทำอะไรยังไงร่างกายมนุษย์เราเนี่ยนะครับดูจากดูจากสรีระต่างๆแล้วเนี่ยเป็น
ค่ะ
สัตว์ที่เก็บไขมันเก่งที่สุด ผมเลยเปรียบเทียบว่าโอเคสัตว์ที่ใกล้เคียงกับมนุษย์เราที่สุดในเชิงของยีนคือลิงใช่ไหมลิงจิมแปนซีเนี่ยเออยีนเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่
ลิงชายมีไขมันเกือบศูนย์เปอร์เซ็นต์ลิงหญิงเนี่ยไขมันสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ลิงเด็กเนี่ยไขมันสามเปอร์เซ็นต์นี่ลิงนะครับ
โอ้ยผู้หญิงมีไขมันมากกว่าผู้ชายอะคะ
สามจุดหกเปอร์เซ็นต์เพราะผู้หญิงต้องเลี้ยงลูก ลิงก็เหมือนกันสามจุดหกเปอร์เซ็นต์
อ๋อเอา ทำเป็นน้ำนมอะไรใดๆว่าไป
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ต้องมีผู้หญิงที่ตอนที่ตอนที่ inactive ต้องอยู่เลี้ยงลูกฉะนั้นโดยโดยโดยยีนเนี่ยมันจะต้องออกมาเป็นแบบนั้นเด็กก็แน่นอนเพราะก็เป็นเด็กแต่ไขแต่มนุษย์เราเนี่ยเทียบกับลิงจำไว้นะครับยีนใกล้กันเก้าสิบเก้าจุดเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ผู้ชายเนี่ยคนที่เป็นนักกีฬานี่ไขมันยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เด็กสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเทียบแล้วมนุษย์เราเนี่ยเก็บไขมันเก่งมากอันนี้คำถามคือไขมันเนี่ยหน้าตาเป็นไงผมก็ไปดูสูตรสูตรมันมีอยู่แค่เนี้ยครับไม่ว่าจะเป็นไขมันหรือแป้งคุณตรีบูลไปดูมันจะมีอยู่แค่สามตัวคือคาร์บอนไฮโดรเจนกับออกซิเจนสามตัวเท่านั้นเอง
อ่าฮะ
เพียงแต่ว่ามันเรียงกันยังไงเท่านั้นเองเรียงกันแตกต่างกันยังไงเท่านั้นเองแต่จริงๆมันคือสามสามตัวแค่เนี้ยนะครับส่วนโปรตีนเนี่ยจะมีอีกตัวหนึ่งเพิ่มมาคือไนโตรเจน
ค่ะ
นะครับจากการไปดูในรายละเอียดต่างๆเนี่ยเชื่อไหมถ้าคุณศิริบูล กินอาหารเข้าไปเป็นน้ำตาลเป็นแป้ง แล้วมันเกินเราก็จะเก็บไปเป็นไขมันตอนแรกเราก็จะซุกใต้ผิวหนังก่อนนะครับก็เรียก subcutaneous fat แต่ถ้าเหลือบากกว่าแรงจริงก็กลายเป็นกลายเป็นไปเป็นไขมันพอกตับพอกอะไรต่างๆที่เราว่าเมื่อกี้นี้ฉะนั้นมันถึงอันตรายตรงที่ต้องดูตรงเอว
อ่าที่อาจารย์ที่
ดูไขมันพอกตรงเอว
ว่าผู้หญิงไม่เกินสามสิบสองนิ้วใช่ไหมคะ
ผู้หญิงไม่ได้ขอไม่ให้เกินสามสิบเอ็ดครับจริงๆไม่ให้เกินสามสิบผู้ชายสามสิบห้า
สามสิบเอ็ดด้วยโอ้โห โหด โหดมากผู้ชายได้สามสิบสามนิ้วใช่ไหมคะอาจารย์
ผู้ชายสามสิบห้าผู้หญิงสามสิบเอ็ดครับ
สามสิบห้าก็ ไม่ต้องดูความสูงไหมอาจารย์
ไม่เยอะ จริงๆแล้วควรจะความสูงหารสองครับ
เนอะควรจะดูความสูงด้วยนะเพราะว่า
ความสูงหารสอง
สูงไม่สูงมากโอ้โหเอวสามสิบห้านี่ก็ดูอ้วนอยู่นะ
แต่แต่นั่นผู้ชายนะสามสิบห้าผู้หญิงไม่ใช่นะครับฉะนั้นร่างกายคนเราเนี่ยเอ่อปกติแล้วจะเก็บเป็นไกลโคเจนคือพลังงานที่ใช้ได้เร็วเนี่ยแค่ครึ่งกิโลเท่านั้นเองนะครับไกลโคเจนที่ประมาณครึ่งกิโลเนี่ยมันประมาณสองพันแคลอรี่ทำให้วิ่งได้ประมาณเกือบสามสิบโลวิ่งช้าๆนะครับแต่เลยกว่านั้นเก็บเป็นไขมันหมดเลยถ้าสมมุติว่าเป็นโปรตีนถ้าสมมติว่าเป็นโปรตีนเนี่ยแล้วทำยังไงบางคนบอกโอ้ไม่เอาผมจะกินกินโปรตีนอย่างเดียว
ค่ะ
ใช่ไหมครับจะได้ไม่อ้วน
ค่ะ
โปรตีนเนี่ยก็มีคาร์บอนมีออกซิเจนมีไฮโดรเจนเหมือนกันแต่มีไนโตรเจนเติม
เออ
เวลาที่คุณกินโปรตีนเกินความต้องการเนี่ยร่างกายไม่ค่อยมีที่เก็บโปรตีนเพราะฉะนั้นร่างกายจะเอาไนโตรเจนถอดออกไป นะครับไนโตรเจนจะออกมากลายเป็นปัสสาวะ
อ๋อ
แล้วก็ที่เหลือก็จะกลายเป็นไขมันเพราะฉะนั้นกินโปรตีนเกินไปก็ไม่ใช่ว่าดี
เออเออเข้าใจ
นะครับแล้วเรารู้เวลาคุณหมอจะบอกเวลาคุณเป็นโรคเบาหวานเนี่ยคุณหมอจะบอกให้กินโปรตีนน้อยหน่อยเพราะไม่งั้นจะทำให้ตับเอ้ยให้ไตทำงานหนัก
ใช่ใช่
ในการเอาไอ้ไอ้ไนโตรเจนออกมานะครับก็ก็หนังสือก็จะเล่าให้ฟังในรายละเอียดถึงขนาดนี้เลยผมอยากให้เรารู้จริงๆรู้เกี่ยวกับไอ้การกินอาหารของเราเลยจริงๆเรื่องของการกินเนี่ยต้องต้องยอมรับว่าในใน
อืม มาคุยต่อได้ไหมคะอาจารย์คราวหน้ามาคุย
ได้
ต่ออ่าโอ้โหนี่ลึกซึ้งมากนะคะทำงาน อันนี้นี่อาจารย์ต้องเปลี่ยนวิชาชีพไป เป็นนักโภชนาการหรือ เอ่อเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขสุขภาพเลยนะคะอาจารย์
เปล่าครับเปล่าคือถามคือคือตัวเองตั้งคำถามตัวเองแล้วตอบไม่ได้ก็เลยต้องหาคำตอบฮะ
โอ้โหนี่สุดยอดเลยนะคะนี่นักเศรษฐศาสตร์มือหนึ่งของเราวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์ค่ะเดี๋ยววันวันอังคารหน้าเนาะให้อาจารย์เล่าหนังสือเล่มใหม่ของอาจารย์กันต่อแล้วกันใครอยากฟังต่อก็ติดตามนะคะส่วนใครอยากอ่านนี่ต้องรอคอยนิดนึงเห็นบอกว่าอาจารย์จะวาง
ครับ
วางแผงจำหน่ายประมาณสักปลายปีใช่ไหมคะอาจารย์
คิดคิดว่าจะประมาณใช่ครับ
อ่าอาจจะซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ให้สำหรับคนที่ท่านรักได้นะคะหนังสือของอาจารย์ชื่อว่า
อ่า Live strong live long.
Live Live Strong Live Long อ่ามีชีวิตอยู่อย่างแข็งแรงและยืนยาวนั่นเองเอาละวันนี้หมดเวลาของรายการ News from Home กับดิฉันศิริบูรณ์ ณัฐพันธ์แล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยแพทย์แผนไทยกับโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรวันนี้อาจารย์ดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อดิฉันศิริบูรณ์ ณัฐพันธ์ลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังกันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์